วัดทะลุปากบนเลยครับผมมียางสีชมพูนะครับ ตับ คันซาดิสพาวเวอร์พลัสนะครับเวทแปดสิบเจ็ดรอบโคโคเบสครับ เจ็ดลูกปืนซาดิสนะครับลื่นดีตีไกลแน่นอนครับ กัดแล้วนอนไม่ไปกันไม่โดน ปลาเยอะมากครับ โอ้ยังเสร็จมีย่างครับ สวยๆครับ มียางสีเขียวนะครับผม ฉันวัดคนเลย ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม คันซาดิสพาวเวอร์พลัสนะครับเวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับโมดิฟายลูกปืนซาดิส ลื่นดีตีไกลแน่นอนครับ สายวินซูเปอร์เนพี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ กัดสุดสายเลยครับ ช่อนสายสวยๆครับ นี่ครับมียางสีเขียวครับเต็มปากเต็มคำ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม คันซาดิส Power Plus เวทแปดสิบเจ็ดครับ รอกโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสนะครับลื่นดีตีไกลแน่นอนครับผมสายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับผม หมายเดียวครับถูกที่ถูกเวลา ครับชนน้ำไหมน้ำท่วมนะครับผม กัดมียางสีเขียวนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม คันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ดรอบโคโคเบสครับ เจ็ดลูกปืนซาดิสนะครับเลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับสายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ วัดกับต้นปาล์มเต็มๆครับ ช่องสวยๆครับตีเข้าไปได้ครับ มีตัวไล่ออกมาเลยครับ มียางสีฟ้าครับผม ฝากไว้ด้วยครับ กันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสเลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับ สายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ นี่ครับ ตีย้ำๆครับเดี๋ยวก็โดนครับ วัดทะลุปากเลยครับปากบดครับนี่ครับ มียางซิมพูครับผม ใส่ใหญ่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม มียางครับ คันซาดิส Power Plus เวทแปดสิบเจ็ดครับรอกโคโคเบสนะครับผม Modify ลูกปืนซาดิส ลื่นดีติดไกลแน่นอนครับสายเว้นซุปเปอร์หนึบ พี อี หนึ่งจุดห้า ครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ โหดทุกตัวครับ